Test เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างปกติโอเคนะครับ เงียบนะครับ เงียบมาดู feed direction กันนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา นิ่มๆนะครับ แบบนี้เลย นะครับ นิ่มมากนะครับ แบบนี้เลยครับ feed direction อ่ะทีนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวเครื่องในตัวนี้เป็นsafety cover นะครับ เปิดฝาขึ้นแล้วก็เครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับ ตัวนี้เปิดฝาขึ้นปุ๊บเครื่องก็จะหยุดทำงานเลยนะครับ เวลาปิดฝาลงเครื่องก็จะกลับมา standby นะครับ เราหมุนลงแล้วก็หมุนขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ ตัวนี้เป็น speed control นะครับ ตัวนี้เป็นชุดฟิวส์ตัวนี้เป็น forward reverse ตัวนี้เป็น emergency ตัวนี้เป็น feed direction นะครับ ตัวนี้พร้อมส่งแล้ว นะครับ พร้อมส่งแล้ว emergency นะครับ การใช้งานนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือกรณีที่ฉุกเฉินนะครับ เราสามารถกดได้เลย นะครับ กดไปปุ๊บเครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีเหมือนกันนะครับ หมุนกลับมานะครับ เครื่องก็จะพร้อม standby นะครับ เวลาเปิดก็หมุน speed control ลงนะครับ แล้วก็หมุน speed control ขึ้น เครื่องก็กลับมาทำงานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ คุณปัญจพร จังหวัดเลยนะครับ เตรียมรับสินค้าได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น COD นะครับ แล้วก็มี ของแถมที่ไปกับเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวด้ามมีด7ด้ามนะครับ เม็ดมีด2กล่อง แล้วก็จะมีตัว หัวกลับ ฟันจับนะครับ หัวกลับฟัน 5 นิ้วนะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัว ทีชักนะครับ ทีชักแล้วก็ชุดประแจนะครับ ชุดประแจแล้วก็ประแจปากตาย มีชุดเฟืองนะครับ ชุดเฟืองตัวนี้เฟืองกึ่งเกลียวนิ้วเกลียวมิลได้นะครับ2ตัวตามตารางนี้เลยนะครับ มีเวอร์เนียนะครับ มีเวอร์เนียยี่ห้ออินไซด์นะครับ อย่างดีให้1ตัว แล้วก็มีหัวจับดอกสว่าน1ชุดนะครับศูนย์เป็นศูนย์ตาย1ชุดนะครับ ตัวนี้ของแถมทั้งหมดนี้เลย นะครับ ก็ส่งไปพร้อมสินค้านะครับ ตัวนี้เป็น COD นะครับ โอเค ลูกค้าจังหวัดเลยนะครับ เตรียมรับสินค้าได้เลย โอเค ก็จะมีส่งอีกเครื่องนึงนะครับ ตัวเป็นตัวนี้นะครับ แต่ยัง จะรีวิวให้ทีละเครื่องนะครับ ทีละคนนะครับ โอเค ตัวนี้จังหวัดเลยเตรียมรับสินค้าได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ